โอเคคราวนี้ มีใครพกเหรียญมาบ้างไหมครับผมขอยืม เหรียญบาทก็ได้ครับ โอเค
สองบาทได้ไหม
ได้เลยครับเดี๋ยวคราวนี้ช่วยผมหน่อย โอเค
เอาไม่ต้องเขียนชื่อตัวบี
ช่วยได้ครับอีกตัวหนึ่ง
ก็ชื่อก็บีอยากเอาตรงขอบได้ไหม เอาก็ไม่ถูก
นี่ครับตัว บี กับขอบนะครับ เดี๋ยวคุณบี แบมือให้ผมเลยครับโอเคกำเหรียญไว้ครับ กำมือไว้คว่ำมือลง ห้ามขยับนะครับ รู้สึกอะไรไหมครับ โอเคค่อยๆแบมือครับทำตามผม
เฮ้ยทำไมมันงออ่ะ อีบิวมือกูไม่ร้อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลองพลิกดู
เฮ้ย เฮ้ยมันงอได้ยังไงวะ
ที่สั่นด้วย
เฮ้ย
เออ
อันนี้เก็บไปเลยครับ อย่าบอกนะครับว่าให้ผมทำกลับมาตรงให้หน่อย
กัน
ไม่จะใช้ยังไงอ่ะ
เอาแบบนี้ครับวันนี้มาดูหนังกันหรือเปล่าครับ เพิ่งดูเสร็จรอบที่เราดูเนี่ยเป็นรอบกี่โมงครับ มีตั๋วไหมครับ พี่ขอดูหน่อย โอเคสามโมงครึ่ง รู้ไหมครับว่ารอบสามโมงครึ่งเป็นรอบที่มหัศจรรย์มาก อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คือก่อนหน้านี้นะครับ พี่เนี่ย โพสต์บางอย่างไว้ที่ Facebook ของพี่
อืม แต่ก็ เรารู้ได้ไงอ่ะ
มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากไงครับที่พี่บอก
เออค่ะ
พี่ขอยืมตัวหนังหน่อย แต่คราวนี้ เพื่อเป็นการยืนยันเพื่อเป็นการยืนยัน พี่รบกวนแบม ช่วยเซ็นชื่อให้พี่หน่อยแบมกับ อิงโอเค ใช่ครับ โอเค คราวนี้ พี่เก็บไว้ก่อน คราวนี้ พี่ฝากแบมหน่อย ช่วยถือกระเป๋าตังค์พี่หน่อยครับ โอเคนะครับดูดี รู้สึกอะไรไหม
เดี๋ยวมันก็ต้องอยู่ในกระเป๋าตังค์
เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ค่ะ
ทำไมครับขอสาเหตุหน่อย
ก็เพราะพี่เป็น นักมายากล
โอเค ถ้าพี่จะบอกว่าเข้าไปอยู่ใน กระเป๋าตังค์พี่อ่ะเป็นไปได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าไปอยู่ในซิปเนี่ยเชื่อพี่ไหมครับ
เชื่อ
เชื่อคนง่ายจัง ใช่ครับเข้าอยู่ในซิป แต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าไปอยู่ในซองเนี่ย
เชื่อค่ะ
เชื่อคนง่ายแล้วพี่ฝากซิปเปล่า โอเคแล้วที่สำคัญซองเนี่ยมันซีลไว้อยู่ ลองดูก่อนครับว่ามันซีลไว้หรือเปล่า เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ลองฉีกดูแล้วกันลองฉีกดู ลองดูมีลายเซ็นของเราเปล่า อย่างนี้ อ่า พี่ขอ น้ำหน่อย เดี๋ยวช่วยกินให้พี่หน่อย กินไปนิดนึง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน ดูดีไหมครับ ขอบคุณมากครับ ครับ